สวัสดีครับ อยู่กับรายการขายอะไรดี วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสินค้าที่ผมขายไปนั่นก็คือ Digivice ที่ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ มาดูว่าวันนี้อาการมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มีคน bid ไปแล้ว สิบเอ็ด bid สิบเอ็ด bid นะครับ ก็พูดง่ายคือเขาแข่งประมูลกัน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ หรือพูดง่ายคือตอนนี้ผมได้เงินแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดแปด บาท ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าตั้งราคาไป สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ไม่ได้รวมค่าส่ง อย่างที่ผมบอกครับอนุญาตดิบเลยนะ ไม่มีตัดต่อขี้เกียจ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้ตัดต่ออยู่แล้ว เออจำได้ไหม ผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ อันนี้นะครับผม อันนี้ อันนี้ เออผมเอามาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย ผมซื้อของพวกนี้มาขายนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ไม่ย้ำก่อน ผมไม่ได้มาอวดนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าถ้าใครมีสินค้า Digivice แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ใช้ อยากขาย ก็ทัก inbox มาใน Facebook นะครับ ผมก็รับซื้ออยู่ เพราะว่าผมก็จะไปขายต่ออีกทีนึงเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ราคาที่แบบดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ถ้ามองว่าสิ่งที่ผมพูดออกมา เฮ้ย ฉันสามารถทำเงินได้ ก็สามารถนำไปขายด้วยตัวเองได้ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ถ้ามองว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้อยากขาย เก็บไว้ก็แบบ เออ เดี๋ยวเสียเสียถ้าเปล่าๆอะไรเงี้ย เพราะผมก็รับซื้อนะครับ ผมจะมี Digivice แล้วก็มีพวก Toy Story แต่ขออนุญาตดูรูปดูวิดีโอก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะรับซื้อนะครับ โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ อย่างที่ผมบอกครับว่าสินค้าตัวนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเราเปิดให้ดูกันนะครับ ว่า เฮ้ย มึง ผมเนี่ยโดนหลอกมานะแม่งไม่ใช่ของจริงนะอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าผมก็เอาไปเปิดประมูลขายใน eBay ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ที่ผมประมูลขายใน eBay เอ่อ ผลมันเป็นยังไงบ้าง อ่า อันนี้ครับเนี่ยผม ผมก็คือถ่ายรูปนะครับ พูดง่ายๆคือง่ายๆเลย ผมถ่ายรูปด้านหน้า อันนี้นะครับ ผมครบทุกส่วนนะ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับผม ทุกคนเห็นนะ เห็นไปพร้อมกันนะ โอ้ เออ ทำไมรูปมันต้องหายด้วย เออ นี่ ซึ่งมันไม่ใช่บันไดทุกคนจะเห็นว่ามันคือบ้านใหม่ถูกต้องไหม อันนี้ อันนี้เห็นกันชัดๆเจนนะครับผม แล้วก็ถ่ายด้านหน้าชัดๆ อีกอันนึง นั่นน่ะ ตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับผม อ่า ซึ่งผมซื้อเครื่องนี้นะ ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่น่าจะไม่เกินห้าร้อยบาท ย้ำนะครับ ผมซื้อเครื่องนี้ราคาไม่เกินห้าร้อยบาท ตอนนี้มีคน bid ไปแล้ว สิบเอ็ด bid สิบเอ็ด bid นะครับ ก็พูดง่ายคือเขาแข่งประมูลกัน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ หรือพูดง่ายคือตอนนี้ผมได้เงินแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดแปด บาท ฟังไม่ผิด ผมซื้อสินค้ามาไม่เกินห้าร้อยผมขายณตอนนี้มีคนซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท และผมไม่ได้ตั้งราคา ทุกคนต้องจำอย่างหนึ่งครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมขายของแพง อ่า ผมบอกว่าผมเอาของไปขาย ไปขายในราคาที่ผมไม่ไม่ขาดทุนอย่างเช่น ผมไปตั้งขายประมาณ หนึ่งพัน ซึ่ง ซึ่งผมซื้อ ห้าร้อย แล้วผมขาย หนึ่งพัน ไม่ได้หมายความว่าผมกำไร ห้าร้อย นะ ผมมีค่าส่ง ผมมีค่าที่ของ eBay ผมมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสินค้าตัวนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน มันคือไม่ได้กำไรมันคือพอดีเป๊ะ พูดง่ายๆคือพอดีเป๊ะเลย แต่เมื่อมีคนประมูลสู้อย่างเนี้ย ก็คือตอนนี้จบที่ เอ่อ ยังไม่จบนะครับ ต้องขออภัยครับ อีกประมาณ สองสาม วัน ก็คือราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท พูดง่ายๆคือกำไรผมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสินค้าชิ้นนี้ซื้อมาไม่ถึงห้าร้อยกำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เฮ้ยแม่งน่าสนใจป่ะถ้าใครมีผมถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าใครมีของแบบเนี้ยก็ทักทัก inbox มาใน Facebook อยู่ใน description นะครับก็ทัก inbox มาแล้วก็ส่งรูปส่งวิดีโอมาแล้วถ้าตกลงราคากันได้ก็คือผมก็รับซื้ออย่างที่บอกนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ใช่พระเครื่องนะไม่ใช่แบบเอ็มหัดเทพอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออหูซื้อราคาดีไม่ใช่นะครับก็ราคากับเบาๆเบาๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องแพงนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆขอโทษบอกตรงอ่ะอันนี้อาจจะมองว่าเออก็ดีที่ไว้ราคาเออสินค้ามันเป็นสินค้าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เอ่อหายากอีกอันหนึ่งแต่ผมจะให้ทุกคนดูอันนี้อีกอันหนึ่งครับผม อันนี้เป็นชิ้นที่สองที่ผมขายคนนี้ได้อันนี้สินค้าชิ้นนี้ขายออกไปแล้วนะย้ำก่อนนะครับขายออกไปแล้วสินค้าชิ้นนี้ไม่ได้ประมูลนะครับเป็นการตั้งราคาขายเท่านั้นย้ำเป็นการตั้งราคาขายผมตั้งราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์หรือประมาณ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ตั้งขายคือแฟนผมเป็นคนตั้งขาย account เนี่ยผมจะมีคนลงอยู่สองคนมีผมกับแฟนคือแฟนอ่ะก็จะเก็บเกี่ยวกับด้านเอ่อเอ่อเอ่อ Toy Story Toy Story แล้วเขาก็จะเอาพวกตัวละคร Toy Story นะครับมาขายใน eBay เหมือนกันซึ่งบอกแล้วว่าผมไม่ได้ปิดอะไรเลยมาเล่าให้ฟัง เผื่อว่ามันจะเป็นไอเดียให้คุณมันไม่ได้หมายความว่าผมอยากทุกคนเฮ้ยใช้ eBay นะแต่ผมแค่อยากทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นช่องทางที่สามารถทำเงินได้จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคุณก็รู้ว่าคุณถ้าคุณถนัดอะไรคุณจะสามารถสร้างเงินแบบนั้นได้เหมือนกันอ่ะโอเคอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน อันนี้ทุกคนจะเห็นนะครับผมว่าเป็นเอ่อในส่วนของเอ่อกาชาปอง ซึ่งกาชาปองตัวเนี้ยเอ่อแฟนผมก็ไปซื้อมาในเว็บญี่ปุ่น นะครับอันนี้ซื้อเว็บญี่ปุ่นเป็นสองตัวย้ำเป็นกาชาปองสองตัวนะครับตัวหนึ่งคือ Woody อีกตัวหนึ่งคือ Potato Head เดี๋ยวเราเลือกทีตัวนี้ นี่กาชาปองโอ้ยทำไมมันหลุด <laughs> หลุดกรอบ อ่ะอันนี้ทุกคนจะเห็นนะครับเป็น Woody กับกาชาปองอันนี้นะครับผมเห็นไหมเห็นนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเอ่อ Mister Potato Head กับในส่วนของเอ่อกล้องกล้องส่อง ของเอ่อ Toy Story ครับผมซึ่งยี่ห้อที่เรา ซื้อกันตรงนี้จะเป็นชื่อว่ายูจินนะครับเห็นไหมยูจิน ยูจินนะโอเคนะเห็นนะชัดๆนะครับผม แล้วก็เนี่ยสินค้าบางคนบอกว่าเฮ้ย China from China ปลอมหรือเปล่าผมจะบอกนะ from China ไม่ได้แปลว่าปลอมนะ บางคนที่ทักมาคุยกับผมเอ่อ มีหลายคนอะทักมาคือผมขายของเล่นมือสองมันก็จะมีถามว่าสินค้านี้จากที่ไหนผมบอก China China ไม่ได้แปลว่าปลอมผมซื้อเอ่อดิจิมงดิจิมอนพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้ตัวเจ็ดแปดร้อยนะอันนี้ที่ผมก็ก็หลายบาทอยู่นะเออ ไม่ใช่แปลว่าปลอมนะเว้ยแปลว่าเขาผลิตจากจีนเฉยๆก็คือบริษัทจากญี่ปุ่นเขาก็สั่งผลิตจากจีนประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายความว่าถ้ามาจากจีนแล้วจะแปลว่าปลอมคนเรื่องกันนะครับของวันนี้มันต้องดูนะต้องดูรายละเอียดหลายๆอย่างด้วย เอออ่ะอันนี้นะครับ Mister Potato Head กับ พูดง่ายๆคือของแค่เนี้ยสองชิ้นแค่เนี้ยเล็กๆเนี่ย คือสองชิ้นนี้ต้องบอกว่าทำกำไร ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าตั้งราคาไป สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับไม่ได้รวมค่าส่ง ค่าส่งแยกอีกนะ shipping แฟนผมโคตรโหดเลยคิดค่าส่งอีกประมาณพันหนึ่งเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ย โดยรวมแล้ว <laughs> ก็คือก็คือได้สินค้าชิ้นนี้อยู่ที่สี่พัน สี่พันหกอ่ะประมาณ สี่พันหกร้อย บาท สินค้าสองชิ้น สี่พันหกร้อย บาท ตอนซื้อมาน่าจะอยู่เป็นไม่เกินสามร้อย สองชิ้นนี้ไม่เกิน สามสี่ร้อย อยู่ประมาณเนี้ย ได้มา สี่พันหกร้อย บาท อ่ะมีค่าใช้จ่ายส่งของเอ้ยนู่นนี่นั่นซื้อจากต่างประเทศอะไรเงี้ยบวกลบคูณหารกำไรอย่างน้อยๆมี สามพัน มี สามพัน ขึ้นมี สามพัน ขึ้นนะครับผมถึงบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมาใช้ใน eBay ด้วยผมแค่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่ผมทำอยู่ผมทำแบบนี้อยู่จริงๆแล้วก็อย่างถ้ามันหมดประมูลในรอบนี้ผมอาจจะลงสินค้าชิ้นนี้อาจจะเป็น Digivice ตัวนี้ตัวใหม่อีกตัวนึงอ่ะอ่ะเนี่ยนี้ลองละลองละก็อาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้อะไรครับผมหรือแต่ตัวนี้ตัวใหม่ผมคิดว่าผมยังไม่ขายตัวนี้ผมซื้อมาเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับนี่ไม่ขายอะไรเงี้ยก็เก็บไปหรือผมอาจจะลงในส่วนของเกมตกปลา อันนี้เกมตกปลา เกมตกปลาปีอะไรนะจำไม่ได้ละปีเก้าเจ็ดเนี่ยปีเก้าเจ็ดนะครับผมแล้วก็อันนี้หรือจะเป็นแบบแพ็กแมนปีเก้าเก้าอะไรอย่างนี้ซึ่ง เราก็จะซื้อของพวกนี้ครับเข้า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 ตัวเข้าตัวแล้วก็เอ่อมีการ repair มันด้วยนะผมก็แบบซ่อมต้องซ่อมนะไม่ใช่หมายความว่าผมซื้อของคุณมาแล้วมันจะใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเครื่องเป็นไปไม่ได้ผมหยิบมาแล้วผมเอามาซ่อมคืออย่างดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นแฟนผมอ่ะเขาก็ไม่ได้ซ่อมเพราะว่าเป็นพวกตุ๊กตาถูกไหมพวกเอ่อ figure ไม่ไม่ต้องซ่อมเพราะว่าถ้าซ่อมแล้วไงก็มีรอยเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องซ่อม มาสภาพไหนขายสภาพนั้นแต่อย่างผมมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยเก่าเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ติดผมต้องออกมาขัดมาถูทำความสะอาด เช็คใช้ไม่ได้เสียเท่ากับผมทิ้งกลายเป็นอะไรอ่ะมันคนละเรื่องกันอันนี้คนละเรื่องกันนี่ดิจิมอนผมร้องละร้องใหญ่เลยนี่ร้องใหญ่เลย <laughs> ร้องใหญ่เลยกดไปก่อนกดไปก่อนเออก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมจะบอกเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมจะบอกชัดเจนก็คือถ้าคุณมีสินค้าดิจิไว ดิจิไวนะขออนุญาตนะครับเป็นดิจิไวถ้าจะถ้าคุณมีดิจิไวคุณทักมาหาผม inbox มาพูดคุยกันเดี๋ยวผมจะเอ่ออยากผมอยากได้แต่แต่พยายามคิดราคาอย่าแพงมากนะครับเพราะว่า มัน มัน มันไม่ง่าย <laughs> มันไม่ง่ายที่จะขายกับแต่ละชิ้นแต่ว่าเราก็ใช้ความเอ่อความถี่ความบ่อยจำนวนเข้าว่ามันก็ก็พอไปไหวไม่ได้หมายความว่าแบบโอ้ทุกชิ้นขายได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีบางชิ้นที่ยังขายไม่ได้มั่งยังไม่ออกมั่งรอเดือนครึ่งเดือนถึงออกอะไรเงี้ยมันมีนะครับผมไม่ได้หมายความว่าจะออกทุกชิ้น <laughs> ใจเย็นๆนะครับแล้วผมก็หยุดขายของมานานมากตั้งแต่คริปโตมันบูมมากผมก็หยุดขายของเลยแต่วันนี้แบบเออพอคริปโตมัน down ลงเราก็ต้องหาเงินเพิ่มขึ้นอยู่ดียังไงเงินต้องใช้ <laughs> ก็เลยแบบเอออย่างเงี้ยครับผมยังไงก็ฝากด้วยถ้าใครมีสินค้าอะไรที่คิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจโปเกมอน อีกอย่างหนึ่งโปเกมอนขออนุญาตนะครับผมโปเกมอนทักมาพูดคุยได้เพราะว่าผมรับแค่บางบางอย่างจริงๆอย่างเอ่อเอ่อ Toy Story ถ้าเป็นปี ปีเก่า เอ่อพูดง่ายคือ Toy Story สอง สาม สี่ ภาคสองภาคสามภาคสี่เงี้ยอาจจะไม่ได้รับ แต่ภาคหนึ่งลงมาถ้าสภาพดีก็รับแบบนี้ดิจิมอนถ้าเป็นฐานฐานบางฐานบางแบบ หรือจะเป็นซูคาหรืออะไรเงี้ยก็ต้องแยกดูอีกดิจิไวเออถ้าเป็นซีรีส์ไหนถึงจะรับซีรีส์ใหม่รับไม่รับอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องอีก เข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจผมก่อนเออเพราะฉะนั้น อยากขายอะไรของเก่าๆที่มีอยู่ลองลองถ่ายรูปลองอะไรให้ผมดูถ้าเป็นพวกของเล่นเก่าๆแต่ไม่ผมไม่รับพวกมด X มดไอ้พวกมดต่างๆไรเดอร์เนี่ยไม่ได้รับเลยนะครับต้องขออภัยเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้หมายความว่าไม่มีราคานะแต่ว่าผมไม่ได้ศึกษาพวกมดเลยผมผมกลัวว่าผมจะซื้อเก็บสะสม <laughs> คือผม คือถ้าผมชอบอะไรผมจะสะสมได้ไงสะสมด้วยเอ่อเล่นด้วยขายด้วยอะไรเงี้ยแต่เพราะฉะนั้นผมไม่เล่นมดผมกลัวผมเก็บสะสมนะครับผมอ่ะยังไงก็ตามครับถ้าใครมีสินค้าอะไรก็ตามอยากจะเอ่อส่งให้ผมดูอะไรเงี้ยแล้วก็ขายให้ผมผมก็ก็พร้อมรับนะครับสำหรับของบางอย่างถ้าผมจะตีราคาในมุมของผมนะครับถ้าขออนุญาตพูดแบบเอ็มหัดเทพถ้าผมไปต่อไหวผมก็ไปนะครับประมาณนี้โอเคขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงอาทิตย์ที่ผ่านมาเหนื่อยมากเพราะว่าปลายปีนี้ที่บ้านทำบุญครับเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากเลยผมแทบไม่ได้มีเวลาอ่านคอนเทนต์หรือทำอะไรเลยนะครับต้องขอโทษด้วยหลายๆคนก็คอมเมนต์มาบอกให้ผมไปหาหาเกมนั้นเกมนี้ต้องบอกว่าอ่านทุกอันนะครับอ่านเองไม่ให้ใครตอบเลยอ่านเองแต่เดี๋ยว ขออนุญาตขอเวลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบช่วงทำบุญบ้านสองบ้านบ้านผมสองบ้านก็จะจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ